ศศิธร เจตตะ เด็กสูงเลือดใหม่ที่เข้ามาเสริมทัพทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปีนี้ ศศิธร เจตตะ ทีมชาติไทยชุด U18 เกิดเมื่อ 9 พฤศจิกายน 2550 อายุ 17 ปี ตำแหน่ง MB ส่วนสูง 181 เซนติเมตร ภูมิลำเนา จังหวัดสงขลา อำเภอสะเดา ตำบลสะเดา จุดเด่นของศศิมีสรีระที่สูง ตบหนักเป็นคนที่บล็อกดี คล่องแคล่วและกระโดดสูง เริ่มเล่นวอลเลย์บอลครั้งแรกตอนอยู่ชั้นม.1 ที่โรงเรียนสมานคุณวิทยาทาน ปัจจุบันน้องกำลังศึกษาชั้นม.5 โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี ผลงานที่ผ่านมากัปตันทีมชาติไทยชุด U18 รองชนะเลิศรายการ Girl Volleyball Super Series 2024 รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี และแชมป์ไทยแลนด์ลีกฤดูกาลล่าสุด 2024-25 กับสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค ความคิดเห็นนี้บอกว่าน้องมีความไว มีความคล่องตัวสูงมาก น้องศศิคือปลื้มจิตคนต่อไป รอเชียร์จ้า เป็นกำลังใจให้นะครับ ได้ติดตามและเห็นพัฒนาการของน้องมาโดยตลอด น้องเก่งมาก สู้ต่อไปนะครับ อนาคตที่สดใสและความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า